Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ที่จะมีโอกาสได้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลใหญ่หรือรางวัลที่1นั้นนะคะ ในลายมือสามารถที่จะบ่งบอกว่าคุณจะมีโชคในระดับที่ถูกรางวัลที่1ได้นั้นก็จะต้องมีเส้นดีๆสัญลักษณ์ดีๆประกอบกันในลายมือค่ะยิ่งถ้ามีมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ก็จะยิ่งสูงขึ้นค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราจะมาดูว่า บนเนินจูปิเตอร์ หรือเนินพฤหัสจะต้องมีสัญลักษณ์ดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นมา เช่นการมีกากบาท หรือมีดาวเกิดขึ้นนะคะหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะคะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะหรือว่าจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะก็ได้ ลักษณ์ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาก็จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีโชคนะคะการตัดสินใจอะไรของคุณก็มักจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะมีความมั่งคั่งอยู่ในดวงชะตาค่ะและถ้าประกอบด้วยเส้นอื่นด้วยก็ยิ่งดีนะคะว่าถ้าเส้นวาสนาของคุณดีด้วยค่ะ เส้นวาสนานะคะพุ่งตรงขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะคมชัดแบบนี้ก็จะบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีวาสนาดีแล้วทำให้เกิดสามเหลี่ยมขุมทรัพย์เกิดขึ้นนะคะอันประกอบไปด้วยเส้นชีวิตเส้นสมองและเส้นวาสนานะคะที่ขึ้นมาตัดกลายเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ Big Triangle แบบนี้ก็คือเป็นขุมทรัพย์ใหญ่นะคะก็บ่งบอกว่าจะมีโชคมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีเงินเข้ามาก็จะเก็บเงินเก็บทองอยู่ด้วยนะคะและต่อไปค่ะถ้าคุณมีเส้นเรียกว่าเส้นบุญเก่าเส้นบารมีนะคะเป็นเส้นที่เกิดขึ้นมาจากเนินอังคารสูงนะคะพุ่งไปยังเนินอาทิตย์ใต้ฐานนิ้ว นางนะคะเนินนี้เส้นนี้ถือว่าเป็นเส้นที่จะช่วยทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นถูกต้องแม่นยำและเด็ดขาดเหมือนมีอะไรมาดลจิตดลใจให้ตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ใบที่ได้รางวัลใหญ่หรือว่าได้รางวัลที่1นั่นเองนะคะและก็เป็นเส้นที่บ่งบอกถึงบารมีเก่าบุญเก่าที่สะสมมาด้วยตั้งแต่อดีตชาตินะคะหรือว่าเป็นคนที่มีบุญเยอะมีโอกาสที่จะมีอะไรมาดลจิตดลใจให้ซื้อลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ถูกหรือการตัดสินใจของคุณนั้นมันแม่นยำถูกต้องอีกเส้นหนึ่งนะคะเป็นเส้นสัญชาตญาณค่ะนะคะเป็นเส้นที่พุ่งมาจากเนินจันทร์ค่ะแล้วพุ่งไปยังเนินพุธนะคะเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นสัญชาตญาณนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีอะไรดีๆมาดลจิตดลใจให้คุณตัดสินใจเลือกลอตเตอรี่ใบที่ถูกหรือใบที่จะเป็นรางวัลใหญ่เป็นรางวัลที่1นั่นเองนะคะเส้นนี้แต่ก็ต้องมีเส้นอื่นๆประกอบด้วยนะคะยิ่งมีสัญลักษณ์ดีๆมากในลายมือก็จะยิ่งส่งให้ดวงชะตานั้นโชคดีปังมากยิ่งขึ้นค่ะ บริเวณที่ราบอังคารนะคะ บริเวณนี้ค่ะ มีสัญลักษณ์ดีๆเกิดขึ้น ยิ่งเป็นสิ่งที่จะช่วยการันตีค่ะ ถึงความปังความเฮงนะคะ ความโชคดีของดวงชะตานะคะ สัญลักษณ์ดีๆอะไรนะคะ เช่น การมี สัญลักษณ์ตีศูนย์หรือสามง่ามนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีค่ะ อยู่บนที่ราบอังคารนะคะ หรือแม้แต่จะเป็นสัญลักษณ์ดาวก็ตามนะคะ ที่เกิดขึ้นบริเวณที่ราบอังคารแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ดวงชะตา ของเจ้าของมือนั้นมีโชคมีลาภนะคะ มีโอกาสที่จะรวยปังจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆค่ะ เนินเนปจูนนะคะ บริเวณใกล้ๆกับ เส้นข้อมือนะคะ มีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นมา อันนี้คือสามเหลี่ยมแห่งโชคชะตาแบบรวยแบบพลิกล็อกเลยนะคะ สามเหลี่ยมนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะนะคะ จะส่งผลให้เกิดความมั่งคั่งแบบรวดเร็วแบบชั่วข้ามคืนหรือแบบฟ้าผ่าได้เลยนะคะ รวยแบบพลิกฝ่ามือค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สัญลักษณ์รูปปลานะคะ ที่เกิดขึ้นบริเวณเนินเนปจูนด้วย ก็จะยิ่งดีมากๆนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะ ความร่ำรวย มีสัญลักษณ์ปลาอยู่บริเวณเนินเนปจูน หรือว่าอยู่ใกล้ๆกับเส้นชีวิตนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยแบบเต็มๆเลยค่ะ ที่เห็นนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าเด่นๆเลยก็คือลายมือ ที่มีอักษรรูปตัว M นะคะ เชื่อมต่อจากเส้นต่างๆบนลายมือแบบนี้ นั่นก็คือสัญลักษณ์ของคนที่จะร่ำรวยนะคะ M Lucky M Millionaire Money นะคะ จะมีเงินมีทองได้หยิบจับเงินก้อนโตได้โชคก้อนใหญ่ครอบครองความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของคนที่จะโชคดีนะคะ คนที่ร่ำรวยค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ